ค่ะเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริหารท่านคณาจารย์และคุณครูที่เคารพทุกท่านนะคะค่ะสำหรับในส่วนของภาคใต้นะคะดิฉันอาจารย์อารีสาริปาค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะค่ะเป็นที่น่ายินดีค่ะสำหรับโรงเรียนที่จะพัฒนาไปเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในของภาคใต้นะคะสมัครเข้าร่วมโครงการ สิบหก โรงเรียนนะคะมาในวันนี้ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบหก โรงเรียนซึ่งก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะพัฒนาไปสู่ศูนย์การเรียนรู้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมใน ช่วงตลาดนัดความรู้ สองสาม วันนี้นะคะ ก็เป็นการที่จะสร้าง โรงเรียนต่างๆให้มาพบกันนะคะเพื่อที่จะมาเรียนรู้ร่วมกันในการที่จะร่วมกันเป็นเครือข่ายในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นะคะซึ่งกิจกรรมของภาคใต้ทำให้โรงเรียนต่างๆนะคะโรงเรียน บี พี แล้วก็โรงเรียนเป้าหมายที่จะไปเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะได้เรียนรู้ตัวเองนะคะได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะจากประสบการณ์ดีๆที่นำมาแลกเปลี่ยนกันนะคะเรามีการวิเคราะห์จุดเด่นวิเคราะห์ความภาคภูมิใจวิเคราะห์ความสำเร็จที่ผ่านมานะคะเพื่อเป็นต้นทุนในการพัฒนาต่อนะคะ มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับโรงเรียนอื่นๆนะคะทำให้เกิดกำลังใจยิ่งขึ้นเห็นแนวทางในการพัฒนานะคะ สำหรับในวงผู้บริหารนั้นได้มีการนำเสนอกลยุทธ์ที่ผ่านมาในการ พัฒนา สถานศึกษาพอเพียงนะคะซึ่งพบว่ากลยุทธ์ที่ผู้บริหารส่วนใหญ่ใช้ก็คือการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในโรงเรียนบุคลากร จากภายนอกหมายถึงนอกสถานศึกษานะคะองค์กรหน่วยงานต่างๆนะคะซึ่งผู้บริหารก็ให้ความสำคัญในตรงนี้นะคะแล้วก็ได้เน้นย้ำถึงความรู้ความเข้าใจและความตระหนักของบุคลากรทั้งในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนที่จะพัฒนาโรงเรียนเป็นสถานศึกษาพอเพียงและเป็นศูนย์การเรียนรู้ต่อไปนะคะ แล้วก็ในอันนี้เป็นกิจกรรมตอนวันแรกนะคะซึ่งเราตบท้ายกิจกรรมวันแรกด้วยการประเมินปัญหาและอุปสรรคที่อาจจะขัดขวางหรือช่วยส่งเสริมในการพัฒนาศูนย์ ในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นศูนย์นะคะจะขออนุญาตนำเสนอนะคะปัญหาและอุปสรรคนะคะที่ทางกลุ่มผู้บริหารได้วิเคราะห์ไว้นะคะ ก็คือ อาจจะ มีความ ยากลำบากหรือเป็นอุปสรรคบ้างนะคะเนื่องจากว่าพื้นที่ ที่ตั้งของพื้นที่นะคะอย่างเช่นจังหวัดที่ สามจังหวัดชายแดนนะคะที่โรงเรียนตั้งอยู่นะคะแล้วก็การประเมินต่างๆที่เข้ามารายล้อมโรงเรียนนะคะไม่ว่าการประเมินจากสมศหรือการประเมินจากหน่วยงานต่างๆนะคะซึ่ง บางหน่วยงานหรือบางการประเมินเนี่ยค่ะจะเน้นเป็นการประเมินแบบ ได้ได้ตกเป็นการตัดสิน ไม่ใช่การประเมินเพื่อการพัฒนานะคะ ในการบริหารจัดการในการขับเคลื่อนต่างๆแม้ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแต่เราก็ปฏิเสธปัจจัยการบริหารไม่ได้นั่นก็คืองบประมาณนะคะในช่วงเริ่มต้นโรงเรียนก็ยังต้องการงบประมาณนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อน สถานศึกษาพอเพียงนะคะ การที่หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะยังเห็นความสำคัญหรือเข้าใจหรือรับรู้น้อยอยู่นะคะในเรื่องของการขับเคลื่อนโรงเรียนนะคะแม้ว่าทางหน่วยนโยบายนะคะได้มีนโยบายที่ชัดเจนแต่ว่าในหน่วยปฏิบัติ ยังขาดความสนใจหรือ อาจจะมีความสนใจน้อยอยู่นะคะตรงนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการดำเนินการได้นะคะ การที่ผู้ปกครองไม่เข้าใจนะคะเราสอนอยู่แต่ในโรงเรียนแต่เวลานักเรียนออกไปข้างนอกนะคะต้องไป เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้อยู่ในโรงเรียนเพียงอย่างเดียวจะต้องออกสู่ข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจและความสนใจของผู้ปกครองในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ หรือแม้กระทั่งการเมืองท้องถิ่นนะคะซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆในองค์กรท้องถิ่นนะคะซึ่งเน้นการพัฒนาคนละด้านกันกับโรงเรียนนะคะ และปัจจัยที่จะช่วยให้เกิดความสำเร็จนะคะถ้าหากได้มีการเติมเต็มนะคะก็เชื่อว่าจะทำให้การพัฒนาเนี่ยค่ะไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ อย่างเช่นการประเมินต่างๆนะคะควรที่จะเน้นการประเมินเพื่อพัฒนานะคะการสร้างเครือข่ายสถานศึกษาพอเพียงในเขตพื้นที่ก็คือสร้างการมีส่วนร่วมสร้างการรับรู้ร่วมกันนะคะมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับ ผู้บริหารให้กับคุณครูให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องนะคะที่เป็นตัวบุคลากรจริงๆนะคะ การให้หน่วยงานต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมนะคะโดยเฉพาะศึกษานิเทศนะคะก็จะมีบทบาทสำคัญในการช่วยกันขับเคลื่อนนะคะหน่วยงานในระดับนโยบายนะคะควรที่จะได้มีการกำกับติดตามนะคะการทำงานของหน่วยปฏิบัติในพื้นที่อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็การสนับสนุนงบประมาณจากส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ การสร้างความตระหนักให้กับบุคลากรทุกภาคส่วนนะคะตรงนี้ก็จะช่วยให้เกิดความสำเร็จในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาและสู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันที่สองนะคะซึ่งนำมาสู่แผนการขับเคลื่อนโรงเรียนหรือสถานศึกษาไปสู่ศูนย์การเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เราได้มีการวิเคราะห์บริบทตามเกณฑ์ก้าวหน้านะคะโรงเรียนได้มีการวิเคราะห์ว่าปัจจุบันโรงเรียนอยู่ณจุดใดและโรงเรียนต้องการที่จะพัฒนาอะไรนะคะจะพัฒนาอย่างไรและเมื่อไหร่นะคะสำหรับเป้าหมายของการพัฒนานะคะโรงเรียนทั้งสิบหกโรงนะคะมองเห็นตรงกันว่าเป้าหมายของการพัฒนานั้นเราจะเน้นที่ตัวผู้เรียนนะคะถ้าเราดูตามเกณฑ์ก้าวหน้าที่พูดถึงตัวบุคลากรที่เป็นผู้บริหารผู้เรียนคุณครูนะคะแล้วก็ประการต่อไปก็จะเป็นตัวสื่อหรือแหล่งเรียนรู้การเรียนการสอนแล้วก็ สภาพแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมองว่าเป้าหมายนั้นคือตัวผู้เรียนนะคะส่วนการพัฒนาจะเน้นที่ตัวครูโดยอาศัยปัจจัยต่างๆตามเกณฑ์ก้าวหน้านะคะเข้ามาช่วยในการสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาตัวครูหรือการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เราก็นำไปสู่การจัดทำแผนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาสู่ศูนย์การเรียนรู้นะคะก่อนที่จะไปสู่แผนนะคะดิฉันขออนุญาตนะคะนำเรียนถึงเป้าหมายที่เราได้วิเคราะห์กันว่าเป้าหมายของ นักเรียนนะคะเราจะเน้นอะไรค่ะก็คือเน้นผู้เรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะได้แก่ความรับผิดชอบนิสัยใฝ่เรียนรู้การความรู้ความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็ผู้เรียนที่มี นิสัยหรือการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเป็นผู้เรียนที่สามารถสื่อความสื่อสารในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นเป็นแกนนำในการขยายสู่ชุมชนนะคะ อาจจะมีมีการยกตัวอย่างนะคะว่าเช่นโครงการยุวชนจิตอาสาหรือการทำโครงงานการทำโครงงานก็จะทำให้ผู้เรียนนะคะได้ไปมีส่วนร่วมในชุมชนได้นำสิ่งที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยออกสู่ชุมชนด้วยนะคะ ทั้งการพัฒนาแกนนำในเรื่องของทั้งการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระไม่ว่าจะเป็น รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและการถอดบทเรียนด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญค่ะและสำหรับการพัฒนาครูนะคะจะให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์เกิดการปฏิบัติและเกิดการสื่อความได้อย่างชัดเจนนั้นมองไปที่การพัฒนาตัวครูและการเรียนการสอนค่ะซึ่งก็คือการพัฒนาครูทางด้านพุทธิพิสัยก็คือให้รู้ให้เข้าใจหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพัฒนาทางด้านจิตตพิสัยก็คือการตระหนักการรู้คุณค่านะคะและพัฒนาทักษะการใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นครูที่มีวิชาครูนะคะนั่นก็คือมีจิตวิญญาณความเป็นครูเป็นครูที่มีวิชาชีพนะคะก็คือสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนบูรณาการการจัดการเรียนการสอนได้ในกลุ่มสาระหรือกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือโครงการต่างๆนะคะเป็นครูวิชาการนั่นก็คือการวิจัยการถอดบทเรียนนะคะการที่เชื่อมโยง สิ่งที่เรียนรู้ความเป็นวิชาการสู่ชีวิตจริงนะคะและการขยายเครือข่ายนะคะอันนี้ก็จะมองที่การพัฒนาครูนะคะส่วนการพัฒนาครูเพื่อให้เกิดคุณลักษณะของผู้เรียนตามที่ต้องการนั้นก็คงจะต้องมีบทบาทของผู้ที่เกี่ยวข้องในการที่จะหนุนเสริมนะคะเราก็มองไปที่บทบาทของโรงเรียนค่ะบทบาทของโรงเรียนก็จะมองไปที่ผู้บริหารซึ่งมีภาวะผู้นำนะคะ มีการโรงเรียนมีการพัฒนาบุคลากรนะคะจัดเวทีแลกเปลี่ยนนะคะการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วมอันนี้ดิฉันขอนำเสนออย่างคร่าวๆนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะทางกลุ่มก็มองว่ามหาวิทยาลัยไม่เฉพาะว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นผู้ประสานงานนะคะน่าจะมีการประสานกับมหาวิทยาลัยที่อยู่ในที่ตั้งของโรงเรียนนะคะซึ่งจะได้ทำงานกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีในเรื่องของการประสานงานมหาวิทยาลัยในพื้นที่นะคะการให้มหาวิทยาลัยนะคะเป็นผู้ที่สร้างความตระหนักนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็ต้องช่วยกันกับโรงเรียนแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ บทบาทในการเป็นวิทยากรในเรื่องของการอบรมการจัดการเรียนการสอนการพาทำนะคะการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะการเป็นที่ปรึกษานะคะการช่วยประสานเครือข่ายในชุมชนนะคะซึ่งบางจุดอาจจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะต้องการที่จะให้มหาวิทยาลัยลงไปในจุดนี้นะคะการจัดเวทีประกวดแข่งขันทักษะให้กับผู้เรียนนะคะซึ่งมองว่าในส่วนภูมิภาคนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ที่สะท้อนมานะคะเราพัฒนาอยู่ในโรงเรียนนะคะนักเรียนอยู่ในชุมชนแต่การนำสู่สังคมให้เป็นที่รับรู้เนี่ยอย่างน้อยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องการบทบาทของมหาวิทยาลัยที่จะจัดเวทีในระดับภูมิภาคนะคะค่ะสำหรับส่วนของมูลนิธินะคะทางกลุ่มก็ได้นำเสนอในเรื่องของการขอสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณนะคะในการที่จะขับเคลื่อนสถานศึกษาไปสู่ศูนย์การเรียนรู้นะคะการสนับสนุนโรงเรียน บี พี ให้เป็นพี่เลี้ยงนะคะการพัฒนาบุคลากรนะคะ ทั้งในส่วนของโรงเรียน บี พี แล้วก็โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเป้าหมายนะคะการเสริมแรงนะคะเช่นมีเกียรติบัตรมีการให้ดูงานมีการเผยแพร่ผลงานนะคะการกระตุ้นการสร้างความเข้าใจให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้รับรู้รับทราบมากยิ่งขึ้นนะคะและการสัญจรเวทีในส่วนภูมิภาคบ้างนะคะซึ่งก็จะทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าพื้นที่ถ้าใกล้ชิดมองว่าระยะทางถึงแม้ว่าบางครั้งระยะทางไม่ใช่ปัญหาแต่บางครั้งระยะทางก็อาจจะเป็นอุปสรรคได้นะคะในบางโอกาสค่ะ สำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ยังเน้นบทบาทของชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ค่ะ จากประเด็นต่างๆที่เราได้วิเคราะห์มานะคะนำไปสู่แผนการขับเคลื่อนเครือข่ายร่วมกันนะคะจริงๆแล้วโรงเรียนก็จะทำแผนของโรงเรียนนะคะในแต่ละโรงแต่จากการวิเคราะห์นะคะแล้วก็จากการที่เรานำเสนอข้อมูลร่วมกันนะคะพอที่จะวางแผนการขับเคลื่อนเครือข่ายในภูมิภาคภาคใต้ได้ดังนี้นะคะก็คือหนึ่งเรามีการศึกษาวิเคราะห์ศักยภาพและทุนของโรงเรียนเป้าหมายนะคะร่วมกับโรงเรียน บี พี นะคะร่วมกับมหาวิทยาลัยนะคะก็คือในวันนี้นะคะในในวันที่ผ่านมาแล้วด้วยนะคะค่ะสำหรับลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการสร้างความตระหนักและแลกเปลี่ยนกันภายในโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็น บทบาทของโรงเรียนนะคะเป็นหลักแล้วก็มีหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาหนุนเสริมเช่นมหาวิทยาลัยโรงเรียน บี พี หรือหน่วยงานอื่นๆนะคะ ลำดับที่สามคือการปรับปรุงพัฒนาฐานการเรียนรู้สื่อสภาพแวดล้อมของโรงเรียนนะคะซึ่งก็เน้นอยู่ที่ตัวโรงเรียนนะคะแต่ก็ยังมีภาคี ตามที่กล่าวไปแล้วนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะการลำดับที่สี่นะคะเป็นการพัฒนาการเรียนการสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาครูการพัฒนานักเรียนแกนนำการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะที่นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปนะคะ ลำดับที่ห้าเป็นการนิเทศติดตามและการจัดตลาดนัดความรู้ภูมิภาคนะคะซึ่งตรงนี้มหาวิทยาลัยก็จะเป็นบทบาทหลักนะนะคะในการที่จะจัดให้เกิดตลาดนัดความรู้หรือเวทีภูมิภาคขึ้นนะคะลำดับที่หกคือการถอดบทเรียนเพื่อเตรียมรับการประเมินนะคะในส่วนนี้ก็จะมีการถอดบทเรียน ทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนะคะโรงเรียน บี พี เอง ผู้บริหารคุณครูนะคะหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ และลำดับสุดท้ายก็คือการรายงานผลและรับการประเมินนะคะซึ่งก็กำหนดระยะเวลาไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะจากบริบทของโรงเรียนในภาคใต้ทั้งสิบ สิบหกโรงเรียนนะคะซึ่งเราจัดกลุ่มแล้วนะคะจากการ จริงๆไม่ใช่เชิงจัดกลุ่มนะคะแต่ว่าโดยโดยประเมินโดยภาพรวมนะคะก็จะมี เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆก็คือโรงเรียนที่จะรับการประเมินในช่วงเดือนมิถุนายนดิฉันไม่ได้บอกว่าพร้อมรับการประเมินนะคะแต่ว่าเป็นโรงเรียนที่จะรับการประเมินเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้อง เพิ่มพลังกันมากหน่อยนะคะ ค่ะแล้วก็จะเป็นช่วงที่สามารถที่จะรับการประเมินได้ในระยะกลางก็คือประมาณเดือนสิงหาคมนะคะส่วนระยะเราไม่เรียกว่าระยะสุดท้ายนะคะเป็นระยะเก็บเกี่ยวคือ เราจะพัฒนาทั้งสิบหก โรงเรียนนะคะให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เรียนอยากจะสรุปส่วนที่อาจารย์ได้เพิ่มเนี่ยแล้วสำคัญมากเลยก็คือว่า มหาวิทยาลัยนอกเหนือจาก ราชภัฏนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ อาจารย์ก็เสนอว่าในพื้นที่เนี่ยมหาวิทยาลัยใน ท้องถิ่นอื่นที่มีอยู่เนี่ยก็น่าจะเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นแนวคิดเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับภาคอื่นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านที่อาจารย์เพิ่มและ ภาคอื่นไม่ได้พูดก็คือเรื่องงบประมาณ